โอ้ย กางมองแล้วก็ตึกแห
ใส่ ได้บ่
โอ้ มีอะไร
ได้หลายบ่
ก็บ่หลาย ส่ำนี้นะ มันปลาน้อยเนาะ
อุ้ย ได้หลายเติบเลยตัว
ด่างมันถี่ ด่างมันห่างนะ ปลดเอาปลาไป เอ้ย นี่รถกูปลา ใส่หน่อของเนาะ
โอ้
เพราะว่ามันสิได้เอาของนี่ใส่ปลาจุ่มรุ่นหน่อย ตัวนี้มันห่าง มันถี่
เนาะ
ด่างมันห่าง มันหลอดได้ มันติดแหขึ้นมานะ ปลดเอา กระทุงปลดเอา
ของก็บ่มีงะ
พอดีปี เอาถุงยางหั่นมัดใส่ถุงพลาสติกอะ อุ้ย ปลาเสื่อม เขาเรียกว่าปลาเสื่อมเนาะ
ปลาเสื่อม
ปลาเสื่อม หลอดอยู่บ่เลย
สิบ่หลอด
เกือบหลอด